เรียกว่าชาร์จได้แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ คือแน่นอนพูดได้เลยว่าความสบายเนี่ยเหนือกว่ารุ่น sedan อย่าง EQS อย่างแน่นอน สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับที่ผมว่าไม่เหมือนใครแม้กระทั่ง EQS ยังไม่มีคือล้อแม็กจอแสดงผลของ EQE 300 เนี่ยไม่เหมือน EQ รุ่นอื่น ๆ ที่ผมเคยเจอมานะ สวัสดีครับ ผมข่านจาก Autoinfo Online วันนี้เราก็มางานเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับและไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าธรรมดา แต่เป็นรถไฟฟ้าระดับหรูจากค่าย Mercedes-Benz ดาว 3 แฉกนะครับ คันแรกเป็น EQS SUV นะครับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น SUV ระดับหรูขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าหรูสุดในสายพันธุ์ SUV ของรหัส EQ ของ Mercedes-Benz นะครับผมไม่ใช่แค่คันเดียวนะฮะอีกรุ่นหนึ่งเป็นสไตล์ sedan นั่นคือ EQE 300 นะครับสาย sedan ที่เรียกได้ว่าเป็นขนาดย่อมมากับ EQS แต่ว่าเขาจะมีความสปอร์ตและความกระชับฉับไวมากขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งสองคันนี้จะมีความโดดเด่นยังไง เรามาดูกันเลยครับกับ EQ 2 สไตล์ครับ เรามาดูที่คันแรกของ Mercedes-Benz นะครับนั่นคือรหัส EQ ตอนนี้เป็น EQS SUV นะครับคันแรกที่เรียกได้ว่าเป็นสไตล์ SUV ที่เป็นตัวธงของเขานะครับถ้าจำได้ว่ารหัส S ของเขาเคยมีไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นคือ EQS นั่นเป็นตัวถัง sedan เนี่ยฮะแต่พอมีรหัสว่า SUV นั่นนะฮะตัวถังก็จะเป็น SUV คันใหญ่แบบนี้นะครับผมแม้จะเป็น SUV คันใหญ่ก็ตามแต่ว่าเขาก็มีเอกลักษณ์ของรหัส EQ อยู่รอบคันแล้วก็ชัดเจนมากครับว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงปิดทึบแล้วก็มีดาวอยู่ทั่วทั้งกระจังหน้าแบบนี้นะครับผมรวมทั้งโลโก้บนฝากระโปรงแล้วก็โลโก้หลักของตัวรถแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมีความไหลลื่นต่อเนื่องกับชุดกระจังนะครับเป็นเอกลักษณ์สำคัญของรหัส EQ จากค่าย Mercedes-Benz เลยนะครับผมฉันดูรูปทรงโดยรวมแล้วผมว่าแม้จะเป็น SUV ตัวธงคันใหญ่ก็ตามแต่ว่าในเรื่องความปราดเปรียวและความสปอร์ตเนี่ยผมว่าทำได้ดีและน่าพอใจมากในเรื่องความหรูหรานะครับเป็น SUV ตัวธงแบบนี้แต่รู้ไหมฮะว่านี่คือรหัส EQ ที่ประกอบในประเทศไทยนะฮะเป็นรุ่นที่ 2ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้ว่าเขาประกอบในประเทศกับรุ่น EQS 500 นะครับแต่พอเป็นตัวธงแบบนี้เขาก็สานต่อทันทีนะครับแม้จะเป็นตัวถัง SUV ก็ตามนี่แหละเป็นการประกอบในประเทศนะครับผมบอกว่าหรูแค่ไหนออปชั่นเยอะแค่ไหนโรงงานของประเทศไทยก็รับได้นะครับทีนี้เป็นการประกอบในประเทศแล้วเนี่ยสมรรถนะเป็นยังไงบ้างนะครับพอเป็นรหัส 500 เนี่ยผมพบว่าเขามีกำลังสุดอยู่ที่ 360 แรงม้าจากมอเตอร์ทั้งหมด 2 ชุดนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะขับเคลื่อนแบบ 4MATIC นั่นคือขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลาโอ้เรียกได้ว่าพละกำลังน่าจะเหมาะสมกับขนาดของตัวรถที่ใหญ่ๆ แบบนี้นะ360 แรงม้านะผมอัตราเร่ง0 ถึง 100เขาอยู่ที่ประมาณ 6 วิกว่าๆนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเร็วพอสมควรสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ 6 วินาทีนะผมสำหรับแบตเตอรี่ของเขาในความจุที่มา 119 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ110 กว่าๆแบบนี้แล่นได้ระยะทาง 670 กว่ากิโลเมตรมาตรฐาน WLTP นะครับถือว่าโอ้600 กว่ากิโลเมตรแบบนี้ใช้งานจริงน่าจะอยู่ที่ 500 ปลายๆหรือจะแตะ 600 ได้ด้วยซ้ำนะฮะถ้า 600 กิโลเมตรแบบนี้ผมเชื่อว่าน่าจะรองรับการใช้งานขับทางไกลได้สบายแม้จะเป็นรถไฟฟ้าก็ตามนะครับก็เป็นสมรรถนะที่ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจหรือว่าการขับขี่เนี่ยมีสมรรถนะดีอย่างแน่นอน แล้วก็กว้างขวางขับ 4 แบบนี้นี่นะครับการเป็น SUV ตัวธงจากรหัส EQ Mercedes-Benz EQ EQS SUV ครับ มาดูตัวถังรอบๆของ EQS กันบ้างนะฮะ SUV นะครับผมเขาก็มีกระไดมาให้นะครับก็เรียกว่าน่าจะมีความเป็นตัวลุยผสมอยู่นะครับแล้วองค์ประกอบต่างๆนี้ก็เหมือนรหัส EQS นะฮะคือไม่จะเป็นที่เปิดประตูเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าแนบไปกับ ตัวถังประตูข้างนอกนะครับแต่ว่าถ้ากดเข้าไปเขาถึงจะยกตัวขึ้นมานี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ EQ ทุกรุ่นนะครับในความใหญ่โตและกว้างขวางอาจจะไม่ถึงขนาดตัวธงอย่าง GLS นะครับเขาก็เน้นความสปอร์ตไปด้วยนะครับผมแต่ถึงสปอร์ตนี้ก็ตามอย่างที่เห็นนะฮะว่าล้อแม็กขนาด 22 นิ้วนะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นลายซี่นี่เป็นลักษณะความหรูหราแล้วก็ two-tone แบบนี้ได้ความสปอร์ตด้วยโอเคฮะว่าการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่เน้นการใช้งานอเนกประสงค์เห็นได้จากเห็นว่าข้างบนเขาไม่ได้ติดตั้งราวหลังคามาให้นะก็เน้นตัวถังที่ปราดเปรียวแบบนี้ใช้งานในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดแล้วก็มีความกว้างขวางและใหญ่โตของตัวถังสมความเป็นตัวธงของรหัส S นะครับ EQS SUV ครับ โอเคมานั่งในห้องโดยสารกันดูนะฮะผมพบว่า ว้าวก็เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้เนี่ยหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบเต็มคอนโซลแบบนี้นะครับนึกถึง EQS ของเขาไม่น้อยเลยทีเดียวแล้วหน้าจอเขาก็เรียกว่าเป็นการแสดงผลทั้งผู้โดยสารด้านข้างผู้ขับก็สามารถใช้งานแยกได้เช่นกันถ้าเขาเปิดใช้งานนะฮะแต่จะบอกว่า จอด้านข้าง ผู้โดยสารเนี่ยคือผู้โดยสารที่อยู่ข้างผู้ขับเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีผู้โดยสารนั่งอยู่จริงๆถ้าไม่มีใครนั่งนี่จอนี้จะไม่ทำงานนะก็เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากของระบบที่เขาจัดมาให้ของทางMercedes-Benz ครับในรหัส EQ นะครับผมตรงกลางนี้เป็นจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องกับชุดเขาเรียกว่าชุดแผงหน้าปัดก็เป็นดิจิตอลเช่นกันนะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้หลากหลายนะครับแล้วเปลี่ยนจะเป็นแบบการนำทางได้ผมเคยลองนะกับ EQS ผมเชื่อว่า EQS SUV คันนี้ก็ทำได้เช่นกันเคยลองปรับเป็นแบบ Navigator ทั้งแผงเลยก็ทำได้เช่นกันนะฮะหรือว่าเป็นความสนุกสนานแล้วก็ความหลากหลายการใช้งานนะครับแบบดิจิตอลเนี่ยเขาสามารถแสดงผลได้หลากหลายจริงๆนอกจากความหลากหลายแล้วนะครับการแสดงผลของหน้าจอเนี่ยเขาก็มีความคมชัดแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากเท่าที่เราเคยทดสอบมานะครับมาดูองค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ยจะได้เห็นพวงมาลัยนะพวงมาลัยก็เป็นตามสไตล์ของรุ่น AMG Dynamic นะพวงมาลัยของ AMG เนี่ยเขาก็จะเป็นทรงก้านแบบนี้นะครับข้อดีของพวงมาลัยทรงนี้เนี่ยคือผู้ขับเนี่ยสามารถมองเห็นหน้าจอดิจิตอลได้หลากหลายดีมากครับการพวงมาลัยเนี่ยเขาจะไม่มาเกะกะการมองเห็นแผงหน้าปัดอย่างเด็ดขาดซึ่งเป็นจุดสำคัญนะฮะว่าการแสดงผลปัจจุบันเขาเป็นการแสดงผลแบบ ดิจิตอลแล้วเพราะฉะนั้นพวงมาลัยก็ต้องมีรูปทรงที่เหมาะสมด้วยนะครับผมความกว้างขวางเนี่ยนั่งได้สบายนะฮะแล้วก็สมเป็นตัว SUV นี่เบาะเขานี่ผมลองนั่งสูงขึ้นมาหน้านี้ ดีจริงๆนะฮะ คือแน่นอนพูดได้เลยว่าความสบายเนี่ยเหนือกว่ารุ่น sedan อย่าง EQS อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครชอบความกว้างขวางเนี่ยรุ่นนี้ไม่ควรมองข้ามจริงๆนะ EQS SUV แบบนี้นะครับผมแน่นอนว่าระบบใช้งานเขาก็มี AI มาผสมด้วยไม่ว่าจะเป็นMBUX ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับก็เป็นการติดตั้งมาให้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวผมลองกดดูนี่นะฮะ จอเนี่ยเขาบอกว่าเขามีระบบการจดจำผู้ใช้งานด้วยนะครับผมนี่ไว้ถ้าเราอาจจะไม่ได้ใช้อะไร without user profile อะไรต่างๆนะครับผมเขาจะมี welcome ก็อย่างที่เห็นว่าจะเป็น MBUX แล้วก็เป็นเนี่ยหน้าจอแบบ ที่เป็นแบบ navigator มาให้นะครับผมน่าสนใจดีทีเดียวนะครับใช่ไหม Mercedes-Benz EQ มาให้ แล้วก็เป็นการบ่งบอกการทำงานต่างๆได้ครบครันดีทีเดียวนะครับ การตกแต่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับวัสดุเนี่ยเขาจะไม่ใช้ลายไม้อะไรวิบวับมากเกินไปเนี่ยเขามีความสปอร์ตในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมของรหัสEQS SUV นะครับผมความกว้างขวางเนี่ยผมเรียกว่าเหนือชั้นกว่าตัว sedan อีกด้วยซ้ำนะครับทีนี้เขาเป็น SUV เนี่ยข้างหน้าเนี่ยสบายอยู่แล้ว ข้างหลังจะเป็นไงเรามาดูกันเลยครับเพราะอย่าลืมว่านี่คือ SUV แบบ 7 ที่นั่งเบาะนั่ง 3 แถว มาลองดูเลยครับ ฮะมานั่งข้างในห้องโดยสารกันดูนะฮะปิดประตูโอ้โห ก็จะบอกว่าความกว้างขวางและการนั่งเนี่ยก็เหนือชั้นกว่า EQS Sedan นี่เราไม่ได้มา ด้อยค่าอะไร EQS Sedan นะแต่ก็ยอมรับว่า EQS Sedan เนี่ยพื้นที่ด้านหลังไม่ได้กว้างขวางอะไรเท่าไหร่นะคือไม่ได้อึดอัดนะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กว้างขวางเหมือน S-Class อะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นใครคาดหวังว่าอยากได้รหัส EQ หรูๆใหญ่ๆแบบนี้ต้องคันนี้แหละฮะเนี่ยผมนั่งดูเนี่ยลักษณะการนั่งเนี่ยเบาะเขาจะไม่อยู่เตี้ยเกินไปนะเป็นการนั่งได้ตามธรรมชาติดีมากนะครับพอนั่งได้ตามธรรมชาติเนี่ยผมสูง 170เซนติเมตรนะฮะพื้นที่เหนือศีรษะเหลือตั้ง 2กำปั้นกว่าๆนี่คือข้อดีของการเป็นตัวถังแบบ SUV นะครับแล้วก็นอกจากความกว้างขวางแล้วอย่างที่เห็นนะเขาก็มีหน้าจอมาให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอาจจะเป็นเด็กเล็กก็ได้นะครับโอ้โหเขานั่งเพลินมากๆนะใครแบบสามารถดูหนังดูอะไรต่างๆข้างหลังไปได้นะครับผมการนั่งได้สบายหรือ option ต่างๆนี้มีเหลือเฟือมาให้นะครับแล้วก็มีหลังคาซันรูฟมาให้หลังคาซันรูฟเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นแบบ panoramic นะฮะคือเขาจะเป็นแบบ2 part แยกกันนะฮะแต่ว่าก็ให้ความกว้างขวางได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ option อะไรต่างๆนะครับเครื่องเสียงนะครับของ Burmester ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะครับผมแล้วก็เบาะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถพับลงมาได้นะครับมีจุดนี้ ตรงนี้เหมือนเขาจะมีที่ควบคุมนะเป็นแบบเขาถอดไปแต่ว่าเนี่ยมันคล้ายแท็บเล็ตอันเล็กๆเนี่ยมือเขาเรียกว่า รถยนต์หรูเนี่ยเขาชอบมีกันนะฮะเขามีให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องการควบคุมอะไรต่างๆระบบเครื่องเสียงเขาแยกทำงานกันได้ครับรวมถึง ระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับผมเชื่อว่าเขาจะติดตั้งมาให้แน่นอนคือ MBUX รุ่นใหม่เนี่ยเขาสามารถแยกแยะได้ว่าถ้าคุณสั่งงานตรงไหน ระบบก็ตอบสนองตรงนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าผู้ใช้งานอยู่ด้านหลัง ระบบก็จะตอบสนองหน้าจอหรือระบบเครื่องเสียงต่างๆสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเท่านั้นเป็นระบบ AI ที่ฉลาดมาก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่รถยนต์ไฟฟ้าผมว่าต้องมีนะเพราะว่าคุณจะมีความรู้อย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมีในเรื่องของความทันสมัยด้วยคันนี้แหละครับครบเครื่องดีทีเดียว EQS SUV ครับ มาดูส่วนท้ายนะครับส่วนท้ายนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้นั่นคือไฟท้ายแบบเรียกว่าเป็น LED นะครับทรงแถบแบบนี้ตลอดช่วงความกว้างของตัวรถนะครับลองเปิดประตูกันดูนะ เนี่ยประตูไฟฟ้าผมรู้สึกว่าเขาก็มีการสวิงขึ้นที่ค่อนข้างเปิดได้สูงเดียวทีเดียวนะฮะแล้วก็มีพื้นที่เนี่ยในส่วนนี้กว้างขวางดีมากนะครับเพราะแล้วเขาบอกเขาเป็นลักษณะเบาะ3แถว7ที่นั่งนี่เราพับเบาะแถว3ให้ดูเพื่อให้ดูพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างจัดเต็มนะผมการตกแต่งต่างๆเนี่ยผมเรียกว่าเป็นระดับหรูเลยทีเดียวนะแล้วการพับเบาะนี่ก็เป็นการพับเบาะแถว2นะด้วยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นไฮดรอลิกขนาดทรงหนานะครับเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบนี้ผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นการ มาตรฐานใหม่ของการประกอบในประเทศนะครับเราสามารถรองรับรถยนต์ระดับตัวธงได้แล้วก็รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าคันนี้เขามีเบาะนั่ง3แถว7ตำแหน่งนะครับก่อนอื่นว่าการพับเบาะแถว3เนี่ยต้องกดปุ่มลงไปต้องออกแรงนิดนึงนะเป็นกึกเข้าไปพับลงไปนะแล้วตรงนี้ต้องกดที่ตรงหัวไหล่นะครับผมเป็นพับลงไปนะฮะคือการพับเบาะแถว3แต่ว่าเบาะแถว2เนี่ยเขาเป็นตรงนี้เป็นสลักนะฮะเขาสามารถพับเก็บได้ รถไฟฟ้า การพับเก็บเขาเนี่ยสังเกตว่าเบาะด้านหน้าเขาก็จะขยับด้วยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยช้าๆแบบนี้ไฟฟ้านะครับผมสังเกตว่าเบาะด้านหน้าเขาจะหลบให้สมมติให้ลงไปได้ เราพับครึ่งหนึ่งเพื่อที่เห็นนะฮะว่านี่คือพื้นที่ของการวางของเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขสบายเกือบจะดีทำไมเกือบจะดีเพราะผมเคยจำได้ผมเคยทดสอบ GLS นะครับอีกหนึ่งตัวธงของเขานะเขาสามารถพับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะฮะตอนนี้อย่างที่เห็นนะแถว3เนี่ยต้องใช้มือใช้การดึงสลักนิดนึงแต่ว่าพอเป็นไฟฟ้ากลับเป็นแถวที่2ก็ถ้าใครใช้รถคันนี้ก็ต้องทำความคุ้นเคยกับ step ในการพับเบาะเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมแล้วทำให้รถคันนี้เนี่ยมีพื้นที่การใช้สอยที่กว้างขวางมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการโดยสารนะเราจะบอกว่าเบาะแถวที่3เขาเนี่ยผมสังเกตดูแล้วเขามีระยะช่วงขาที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นน่าจะนั่งได้เป็นระยะเวลาพอสมควรอาจจะไม่ถึงขั้นนั่งทางไกลได้หลายชั่วโมงนะแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าการนั่งทั่วไปเช่นเด็กเล็กหรือว่าการนั่งเป็นระยะเวลาที่ไม่นานในตัวเมืองผมว่ารถยนต์คันนี้รองรับได้ดีมากนะครับ นี่กันมาดูคร่าวๆของคันแรกของเราตัวธงครับEQS SUV นะผมมีอีกคันหนึ่งเป็นทีเด็ดของกันนะครับที่เราบอกไปแล้วนั่นคือตัวถังสไตล์ sedan เราไปดูคันต่อไปเลยครับ EQE 300 ครับ มาดูรูปทรงด้านหน้าของ EQE 300 กันบ้างนะครับผมว่ารูปทรงเขาเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับรุ่นพี่ของเขาอย่าง EQS ก็ตามนะครับหรือถ้าจำก็ได้ว่าปีกว่าๆก่อนหน้าเนี่ยเขาเปิดตัวไปแล้วกับ EQE AMG นะครับโอเคครับรุ่นนี้เขาจะมีความคล้ายคลึงกันมากแต่ว่าเขา tone down มาให้รูปทรงมีความเรียบง่ายมากขึ้นครับแต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้นเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมากตามสไตล์ EQ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นลวดลายของดาวสามแฉกเนี่ยทั่วอยู่ทั้งกระจังหน้าเลยทีเดียวนะครับผมว่ากี่ดาวนี้เคยมีคนนับเหมือนกันนะแต่ผมจำไม่ได้จริงๆว่าถ้าเป็นรุ่น EQE เนี่ยจะมีดาวเท่าไหร่ถ้าท่านที่เจอคันจริงก็อย่าลืมนับกันดูนะฮะว่าดาวเขามีกี่ดวงกันนะฮะโอเคอย่าลืมนับดาวดูนี้ด้วยฮะโลโก้ของเขาอยู่ข้างบนด้วยนะครับผมก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยผมว่าเขาจะมีความเรียบง่ายมากขึ้นนะครับไฟส่องสว่างเวลากลางวันอาจจะไม่มีไฟแถบด้านบนเหมือน EQS ก็ตามนะฮะแล้วก็องค์ประกอบด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่แบบ AMG นะฮะแต่เขาก็เป็น เรียกได้ว่ารูปทรงตามสไตล์ EQ อย่างแท้จริงนั่นคือเน้นความสปอร์ตแล้วก็ปราดเปรียวทันสมัยตามสไตล์รถไฟฟ้ายุคปัจจุบันของ Mercedes-Benz ครับ ดูด้านหน้ากันแล้วมาดูด้านข้างตัวรถบ้างนะผมว่าเส้นสายของ EQE เนี่ยหลายส่วนก็ชวนให้นึกถึงรุ่นพี่ของเขาอย่าง EQS ครับมันจะเป็นหลังคาเสา A เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ลาดเทแบบนี้ แล้วก็เส้นสายต่างๆนะครับมีความปราดเปรียวดีมากนะครับสมกับการเป็นสปอร์ต sedan ขนาดแท้นะครับที่มือเปิดประตูนี่เขาก็จะยกขึ้นมานะเวลาที่ต้องการจะเปิดใช้งานก็แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยเขาก็จะแนบเนียนไปกับตัวถังด้านข้างเนี่ยก็เป็น คุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมสำหรับ EQE นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับที่ผมว่าไม่เหมือนใครแม้กระทั่ง EQS ยังไม่มีคือล้อแม็กนะฮะคือล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นลาย 5 ก้านธรรมดา แต่เขาจะมีฝาครอบภายนอกเสริมเข้ามาด้วย ที่ฝาครอบเข้ามานี้นอกจากลดอากาศหมุนเวียนแล้วยังเพิ่มความเป็น Mercedes-Benz ได้ด้วย ถ้าท่านเห็นใกล้ๆจะเห็นว่านะครับเขาเป็นลวดลายดาวสามแฉกอยู่ทั่วทั้งฝาครอบของล้อเลยที่ว่าแฟนๆ Mercedes-Benz จะต้องชอบอย่างแน่นอนสำหรับ EQE 300 คันนี้นะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์เล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับค่ายดาวสามแฉกแล้วก็จุดชาร์จของเขาอยู่ด้านขวานะครับอันนี้นะครับก็ อย่างที่บอกไปแล้วนะว่าแบตเตอรี่เขามีความจุ 89 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเขารองรับไฟแบบ DC ได้สูงสุดที่ 170 กิโลวัตต์ก็โอ้เรียกว่าชาร์จได้แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะครับเขาวิ่งได้ไกลสุดประมาณ 650 กว่ากิโลเมตรก็ถือว่าเหลือเฟือเลยทีเดียวนะฮะ600 กว่ากิโลเมตรแบบนี้ใช้งานจริงน่าจะอยู่ประมาณ 500 ปลายๆถึง 600 ได้เลย เป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของรถไฟฟ้าจากค่าย Mercedes-Benz นะครับขับได้ไกลแล้วก็มีสมรรถนะที่ไม่เบาเลยทีเดียวครับ ส่วนล้อแม็กครับที่เราบอกไปแล้วว่าเขามีลวดลายที่มีเอกลักษณ์ทีเดียว แต่ว่าเขามีขนาดอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางใช้ของ Bridgestone Turanza ฉะนั้นเน้นความนุ่มนวลอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนระบบรองรับของเขาเนื่องจากรุ่นย่อยของเขาเขาไม่ใช่รุ่น AMG อะไรใช่ไหมฮะเขาเป็นลักษณะแบบ Comfort Ride นั่นคือสังเกตได้ว่า fitment ของเขาอาจจะได้เน้นการกดเตี้ยมากมายหรือว่าผมมีความรู้สึกว่าช่วงล่างเขาเนี่ยค่อนข้างจะสูงโย่งเล็กน้อยด้วยซ้ำแต่ว่ามีผลดีในเรื่องของความนุ่มนวลเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยนอกจากความสปอร์ตแล้วเขาก็ยังเผื่อเหลือให้กับความนุ่มนวลสะดวกสบายตามสไตล์ Mercedes-Benz ด้วยครับผม ครับมาดูส่วนท้ายของ EQE 300 กันบ้างนะครับ แม้ว่าเขาจะมีสเปคที่ว่าเน้นความเรียบง่าย แต่ก็มีการเสริมสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับก็มีความสปอร์ตในตัวพอสมควรนะแล้วก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยผมนึกว่าเขาก็มีสามเหลี่ยมในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับรหัส EQE นะครับโดยเฉพาะไฟท้ายแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็เล่นไฟแถบแบบนี้ก็ชวนให้นึกถึงรุ่นพี่ของเขาอย่าง EQS ครับแต่นี่เป็น EQE ที่เป็นระดับรองลงมาแต่ว่าความสวยงามต่างๆ ตามสไตล์ EQ เนี่ยผมว่าไม่เป็นรองตัวท็อปอย่าง EQS เลยครับ แล้วขอพูดของสเปคสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้าของเขานิดหนึ่งนะครับและนี่คือรหัส EQE 300 นะครับกำลังสูงสุดเขาอยู่ที่ 215 แรงม้า ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะฮะมอเตอร์เดี่ยวนะครับผมอัตราเร่งเขา0 ร้อยอยู่ที่ประมาณ 7 วิเศษๆนะครับก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วเกินไปน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปครับแล้วก็เป็นการรถที่เรียกได้ว่าเน้นความเรียบง่ายแต่มีสมรรถนะที่เรียกได้ว่าหลายคนขับได้อย่างแน่นอนสำหรับ EQE 300 ครับ นะฮะผมมาลองนั่งกันใน EQE 300 กันบ้างนะครับ สิ่งที่ผม พูดตรงว่ารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยนะฮะนั่นคือบรรดาจอแสดงผลของ EQE 300 เนี่ยไม่เหมือน EQ รุ่นอื่นๆ ที่ผมเคยเจอมานะ ถ้าจำกันได้ว่าถ้ารุ่นพี่ของเขาอย่าง EQS เนี่ยหรือว่าแม้กระทั่ง EQE และเป็น AMG เนี่ยเขาจะเป็นจอดิจิตอลเต็มใบนะครับเต็มทั่วทั้งคอนโซลเลย แต่พอมาเป็น EQE 300 อันนี้จอเขาจะมีลักษณะ ชวนให้นึกถึง E-Class นะครับผมนั่นคือเป็นลักษณะจอแนวตั้งตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เป็นจอแสดงผลตรงกลางแบบนี้ คือไม่ใช่ จอดิจิตอลเต็มหน้าคอนโซลนะก็เป็นสิ่งที่รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสเปคที่จะให้แบบเพื่อให้ราคามีความเหมาะสมกว่าเดิมนะเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเรียบง่ายกว่าเดิมนะครับมาดูกันว่าในความเรียบง่ายของ EQS 300 คนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับโอเคนะเอาใช้วัสดุคอนโซลหน้าเนี่ยก็ยังเป็นรูปดาวเหมือนกันนะฮะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าใครจะนับดาวทั้งคันของรอบคันของรถคันนี้เนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะดาวเยอะเหลือเกินนะก็เป็นวัสดุที่เรียกได้ว่าสำหรับแฟนๆดาวสามแฉกจริงๆนะครับแล้วก็จอนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะครับจอภาพที่ขนาดยังไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีความคมชัดดีแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากนะครับผมเดี๋ยวกลับมาที่ปุ่ม home นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยสังเกตว่ารุ่นย่อยของเขาเนี่ย EQS 300 เขาจะไม่ใช่รุ่นย่อยที่เป็น AMG Dynamic อะไรเพราะฉะนั้นพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบทรงเรียบง่ายของ Mercedes-Benz นะครับแต่ว่าอรรถประโยชน์ต่างนี้ปุ่ม Multifunction ก็ครบครันดีนะครับผมแล้วก็ปุ่มในปุ่มโอเคแล้วก็ปุ่ม Paddle Shift มีมาให้นะครับแล้วก็จอของเรียกว่าแผงหน้าปัดก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมอย่างที่คุ้นเคยกันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายแบบนะครับผมก็เป็นสไตล์ของเขานะเดี๋ยวผมกดในแบบคลาสสิกแบบ ระยะทางระบบช่วยเหลือ อันนี้คุ้นเคยกันดีมาแล้วจากรุ่นของ Mercedes-Benz หลายรุ่นนะครับผมก็อรรถประโยชน์ต่างนะครับว่านี่เขาสังเกตว่าเขาจะมีที่เก็บของอยู่ข้างใต้นะฮะคอนโซลกีเขาจะยกสูงขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าผมว่ามันทำให้มีความอึดอัดเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าใครชอบความสปอร์ตอยากได้ความกระชับนี่อาจจะชอบอยู่ แต่ว่าความโปร่งโล่งนี้อาจจะลดทอนลงเล็กน้อยนะเพราะว่าคอนโซลเกียร์ต่างๆนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะผมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับแล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นที่เก็บของตรงกลางนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมตรงข้างใต้นี้อีกหน่อยนะครับก็ว่าอรรถประโยชน์ต่างนี้ทำได้ดีนะครับความกว้างขวางอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็นั่งได้สบายครับตามสไตล์รถยนต์ที่ถือว่าแม้จะเป็นสปอร์ต sedan แต่เขาเป็นรหัสตัว E นะครับ EQE เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความใหญ่โตอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ชุดไฟแรงต่างๆนะครับซันรูฟไม่มีให้นะครับเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้เขาเรียกว่าให้ออปชันมาพอเพียงเดี๋ยวบอกไปแล้วนะครับว่าการใช้งานต่างก็ถือว่าน่าจะถูกใจกับผู้ชื่นชอบ Mercedes-Benz แต่ว่าถ้าคาดหวังความหรูหราเต็มพิกัดเหมือนรุ่นพี่เขาก็อาจจะต้องทำใจเล็กน้อยนะฮะเพื่อเขาต้องการให้มีราคาที่เหมาะสมและเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับก็เป็นการมาลองนั่งด้านหน้าและดูออปชันคร่าวๆของ Mercedes-Benz EQ EQE 300 นะครับก็ถ้าใครเน้นการขับขี่ต่างๆ ผมว่าก็เพียงพอนะอาจจะลดทอนความหรูลงบ้าง แต่ว่าน่าจะถูกใจแฟนๆดาวสามแฉกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เข้ามานั่งด้านหลังกันบ้างนะผมรู้สึกว่า ด้านหลังของ EQE เนี่ยนั่งได้ดีเกินคาดนะฮะคือแต่บอกว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยนั่งมาแล้วทดสอบมากับ EQS รุ่นพี่ของเขาแล้วใช่ไหมฮะเป็น sedan ไฟฟ้ารหัส EQ ตัวธงแต่นี่เป็น EQE ขนาดย่อมลงมาผมนึกว่าข้างหลังจะอึดอัดกว่านี้แต่เปล่านะฮะไม่แพ้รุ่นพี่เขาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยเบาะเนี่ยเขาก็มีรองมาให้ไหมออปชั่นหลายอย่างอาจจะตัดไปบ้างรวมถึงกล้องมองภาพนะฮะเขาเป็นกล้องมองภาพแบบเฉพาะด้านหลังเท่านั้นก็โอเคนะออปชั่นบางอย่างจะน้อยแต่ว่าในเรื่องของตัวเบาะความกว้างขวางแล้วก็การรองรับสรีระแล้วก็ศีรษะอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วถ้าใครมองในแง่ของความเป็นสปอร์ต sedan ระดับราคาระดับนี้นะครับผมแล้วก็เล่นความเรียบง่ายแต่ว่าความสุขสบายเนี่ยยังไง Mercedes-Benz เขาก็ต้องจัดเต็มให้รวมถึงรุ่น EQ ของเขาด้วย EQE 300 นี่แหละครับ นะครับหลังจากที่มาดูรอบคันในสุดเขาก็เปิดราคาให้เราได้ทราบนะครับสำหรับ Mercedes-Benz EQ นะครับ EQS SUV คันนี้เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ 5,990,000 บาทนะครับถือว่าไม่มากเกินไปนะต่ำ6ล้านบาทแบบนี้คุณได้รถยนต์ไฟฟ้าทันสมัยขนาดใหญ่เรือธงแบบนี้ประกอบในประเทศด้วยนะครับผมแล้วออปชั่นเขาเต็มที่จริงๆนะครับราคาแบบนี้ก็เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการรถยนต์หรูนะครับระดับตัวธงกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นเต็มที่แบบนี้แต่ว่าถ้า sedan เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่กว้างขวางพอนะอยากได้ความกว้างๆแบบจัดเต็มนี้อีกไหมแล้วก็อรรถประโยชน์ใช้สอยด้วยนี่นะครับรถคันนี้เหมาะสมมาก EQS SUV นะราคาไม่ถึง 6 ล้านบาทนะครับอีกรุ่นหนึ่งเขาก็เปิดตัวพร้อมกันนะครับนั่นคือตัวถัง sedan EQE 300 นะครับราคาเขาอยู่ที่ 3,970,000 บาทไม่ถึง 4 ล้านบาทนะครับถือว่าน่าจะสู้กับคู่แข่งได้สบายเพราะคู่แข่งของเขาอย่าง BMW i5 นะครับราคาเขาเริ่มต้นที่ 4 ล้านกว่าบาทนี้เขาก็เรียกว่าลดออปชั่นบางรายการให้ต่ำกว่า 4 ล้านบาทแต่ว่าถ้าใครชอบ Mercedes-Benz แบบเรียกได้ว่าขับขี่สบายออปชั่นพอเพียงแต่ว่ามีความทันสมัยตามสไตล์รถไฟฟ้าไม่อยากจะข้าม 4 ล้านบาทแบบนี้นี่แหละครับตัวเลือกที่น่าสนใจมาก EQE 300 นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เรามาได้เจอกับ EQ รหัสตัวใหม่ของประเทศไทยนะครับคันนี้นะครับประกอบในประเทศหรือว่าอีกคันหนึงนำเข้าก็ตาม 2 สไตล์ SUV หรือ sedan ก็ตามแล้วก็ 2 รุ่นระดับตามงบประมาณของท่านนะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนแล้วก็เร้าใจไม่น้อยสำหรับ EQ ของ Mercedes-Benz นะครับแต่การขับขี่เป็นไงขออดใจเล็กน้อยเราเชื่อว่าเราจะได้ไปขับกันเร็วๆนี้สำหรับรถยนต์ทั้ง 2 รุ่นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขาน Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Autoinfo Online ของเรานะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระและก็คลิปสนุกสนานจากทางเรา Autoinfo Online แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม